นี่เราทำอะไรอยู่ครับเอมมี่ครับ
ต่อแถวกิน ice monster ที่ญี่ปุ่นค่ะ
โอ้ ice monster ที่เคยมีที่เมืองไทยอะเหรอ
ชื่อเหมือนเลย
โลโก้ก็เหมือน
โลโก้ก็เหมือนคล้ายมากค่ะ และตอนนี้ก็ต่อแถวอยู่ค่ะ
ย่านไหนครับ
<laughs> อยู่ย่าน Omotesando ค่ะ ก็
โอเค
จริงๆ ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยแถวยาวมาก ยาวมากจริงๆ ขอย้ำ แล้วก็คิดว่าวันนี้เนี่ยไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์ ก็เลยคนน้อย
แล้วฝนตกด้วย
ฝนตกด้วยค่ะ คนก็เลยน้อยมาก จากก็เลยอยากกินค่ะ
ใช่ ระหว่างรอซื้อ NMD ต่อ
นะวันนี้วันแรกไง คนเยอะมากมรสุมแบบซื้อรองเท้า AMD
เดี๋ยวมาดูก่อนเมนูหน่อยมีอะไรบ้าง
อ่ะ มืดไหมมองเห็นปะ
พอเห็นอยู่
ก็จะมี Bubble Milk Tea Sensation แล้วก็มีสตรอเบอรี่
Bubble milk tea ชานมไข่มุก สตรอเบอรี่
มีสตรอเบอรี่ทั่วไปเหมือนที่แบบที่บ้านเรานะ
soft serve เป็น ไอศครีม
soft serve ก็เป็นไอศครีม แล้วก็เป็น mango แล้วก็มี coffee ก็เป็นกาแฟ แล้วก็ almond sensation นะคะ
ไฮไลท์มันคือเมลอนแต่มันหมดแล้ว
เมลอน บดค่ะ
ตอนราคาก็1,400มาพันกว่าเยนนะฮะ
อือฮึ
ด้านขวานี่มีอะไรอะ mango cake tea set
ก็ เป็นแบบ เออ อันใหม่นะเขาเขียน
เค้กมะม่วง
น่าจะเป็นแบบชีสเค้ก
พร้อมกับชา
แล้วก็เป็นชา
เป็นเซต
กินแก้เลี่ยนอะไรเงี้ย
โอเค
แล้วก็ข้างล่างก็เป็นราคาดูตามนี้เลย soft drink กันไป
ได้โอเคตอนนี้ใกล้คิวแล้ว นี่ข้างหน้าเราต่อข้างหน้าก็เสร็จแล้ว
ข้างหน้าก็
ที่ญี่ปุ่นดีมากเลยเขาให้ต่อแบบไม่บังร้าน
ใช่ก็คือ
มาต่ออีกฝั่งหนึ่ง
มาต่อริมถนนข้างๆอะไรเงี้ย
เยี่ยมเลยเดี๋ยวเราเข้าไปกัน
ค่ะ
ตอนนี้เข้ามาในร้านแล้วนะครับต่อคิวทำไมร้านไม่มีคนพระเจ้า
ก็เพื่อความเรียบร้อยไง
ร้านไม่มีคนเลยต่อคิวทำไมเนี่ยไม่เข้าใจร้านก็จะแบบโล่งๆนะเป็นแบบยืนกิน ชิลดีฮะไม่มีเก้าอี้
ยอด
คือเราออเดอร์มาแล้วเดี๋ยวเราสั่งเดี๋ยวเราไปรับออเดอร์ก่อนแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้างครับ
ครับ หน้าไหนมาแล้วฮะ
ถ่ายมาแล้วเหรอ ดูทิชชู่สีน่ารักมากเลย หน้าเหมือนไหม
<laughs> เหมือน
ที่ชั้น2เนี่ยมันมีเก้าอี้นั่งด้วยครับส่วนชั้นล่างจะเป็นแบบยืนกินชั้น2จะเป็นแบบ เก้าอี้นั่งชิลๆแต่ว่าก็ตามสไตล์ร้านคนเยอะก็ต้องเก้าอี้เล็กหน่อยนั่งรู้สึกเบียดๆไม่ใช่คนก็ไม่รู้ เดี๋ยวเขาจะมาเสิร์ฟนะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง สั่งไป2เมนูคืออะไรนะชานมไข่มุก กับไอศครีมสตรอเบอรี่ ระหว่างนี้ฉันหน้ารอหน้ามันละใช้น้ำลายด้วย หิวหิว
ทะเลนทะเลนทะเลน
แต่ได้มาแล้ว อันนี้เป็น
นี่อะไรเนี่ย
ชานมไข่มุกใส่คาราเมล สุดยอดเลยครับดูขนาดหน้า
เคยเห็นที่เมืองไทยป้าเมนูนี้
ไม่มีเมืองไทยนี้ไม่มี
จริงเหรอ
น้ำแข็งชานม มั้ง มีเต้าหู้ให้ด้วย
นี่คือตู้ <laughs> น่าจะเป็นพุดดิ้งอะไรมั้ง
เออนี่คือเต้าหู้อ่ะ เออพุดดิ้งแล้วก็มีอันนี้เป็นไข่มุก
เฮ้ยทำไมไข่มุกมาดูแบบ
มันหนึบมากเลยอ่ะ
หนึบหนึบเออแล้วเนี่ยอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเรา อันนี้เป็นคาราเมลเขาบอกเมื่อกี้
เหรอ
ใช่
ตายแล้ว
แต่แล้วมันเยอะมากเลย
น่าจะเยอะมาก
หน่อย
อุ้ยเขามาให้มาเสิร์ฟค่ะ
โอ้ ให้
แล้วก็อีกอันหนึ่งนะคะเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยเขาให้สั่งคนละอันค่ะคือจะมาสั่งอันเดียวแชร์กันนะไม่ได้โหดร้ายป้าโหดร้ายมากเลย สองจานนี้สองเมนูนี้กินก็คือแบบ อารมณ์ว่ากินข้าวได้หนึ่งมื้ออะ
ใช่นั่นสิ
ร้องไห้เลย
ก็ทั้งหมด2อันก็1,500 เยนฮะ <laughs> ไม่เป็นไรแต่ดูขนาดมันใหญ่มากเลยนะ
Oh my god
แต่เอ็มนี่เล็กมาก
เล็กมาก
เอาไว้กินเซิร์ฟเมื่อกี้ด้วยการแชร์ว่ามันแชร์กันได้แต่ต้องสั่งคนละหนึ่งอย่างเป็นมาตรฐานของร้านอาหารที่ญี่ปุ่น
ใช่คือจริงๆแบบว่าอีกคนนึงจะสั่งแค่เครื่องดื่มก็ได้ค่ะ
นะครับ อืม
มันก็โอเคแล้ว
อืมเดี๋ยวมาชิมกัน
ไม่หวานนะดิทำหน้าอย่างเงี้ย
โอ้ไม่หวานเลยอ่ะเขาเลยมีคาราเมลให้ใส่ใช่ไหมเนี่ย
<laughs> ใช่เขามีราดคาราเมล
เดี๋ยวลองไข่มุกไปใส่หน่อย เขาใส่ไง อย่างเงี้ยเหรอ
ก็จะกินก็ใส่นะ
เนี่ยเหรออ่ะ
เออ
แล้วคาราเมลก็ราดมาอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วก็คาราเมลราดราดราดจากข้างบนก็ได้แล้วก็ข้าง กินแบบผสมผสมกัน
ไม่รู้กินยังไง อ่ะราดหมดเลยแล้วกัน
เออราดมาเลย
มันก็ไม่เยอะเท่าไหร่ โอ้ โอ้
คาราเมลเย็นหรืออุ่น
<laughs> ยังไม่ได้ชิมเลย ไม่เย็นไม่อุ่น <laughs> ชืดๆคาราเมลปกติ
ไม่หวานด้วย
ไม่หวานด้วยอ่ะคาราเมลเขาอ่ะแปลกมากเลยกินพร้อมกันหมดเลยดูดิ
ใครชอบหวานนี่แบบมีหงุดหงิดอ่ะ <laughs> มันไม่ค่อยหวาน
คือที่ญี่ปุ่นไม่มีอะไรหวานเลย กินหมดเลยพร้อมเต้าหู้
ลองดู คือต้องมีเครื่องถึงจะอร่อยกว่า
เหมือนคาราเมลมันมีน้ำตาลทรายแดงข้างในด้วย มันรู้สึกถึงความหวานละพอกินเยอะๆอ่ะมันเหมือนมันเป็นน้ำตาลทรายแดงอ่ะ
ใช่เพราะว่าคาราเมลก็แบบทำมาจากน้ำตาลทรายแดง
เอ็มลองชิมไอศครีมไหม
ได้
ไอศครีมต่อไป เป็นไงครับ
หอมสตรอเบอรี่ดีค่ะ ไม่ค่อยหวานเหมือนกัน
โอ้ดูน่ากินเนาะ
นี่ก็เป็นสตรอเบอรี่แบบ
ดูเพื่อสุขภาพอ่ะ
เชื่อม
จริงๆแล้วเนี่ย เอ็มกินกับไข่มุกได้ด้วยนะสตรอเบอรี่อ่ะ
กระเป๋าได้ปะ
<laughs> ได้ เป็นไงเหมือนไข่มุกไต้หวันที่ไทยไหม
เหมือน
เหมือนเลยเหรอหนึบกว่าไหมหรือยังไง
แต่เอ็มว่าเขาหนึบกว่า
เออ
แต่เขานิ่มแต่มันไม่เละ
มันคล้ายๆเหมือนโมจิมากกว่านะไม่รู้อ่ะ
เอออารมณ์นั้น
ที่ญี่ปุ่น
ดึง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 
อ่ะลองชิมชา เป็นไงครับ
อืมอร่อยอ่ะ
คาราเมลเหมือนมีน้ำตาลทรายแดงใช่ไหม
เขาเอาน้ำตาลทรายแดงไปเคี่ยว
อ๋อมันไม่ใช่คาราเมล
ละลายน้ำละลายกับน้ำอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นแบบกลิ่นน้ำตาลทรายแดง
ก็ใครแวะมาก็ลองดูแล้วกันนะฮะที่ Omotesando อยู่ข้างคิดดี้แลนด์
เอ็มว่าต่อแถวยาวอ่ะก็คุ้มนะเพราะมันแบบรสชาติมันแบบอร่อย จริงๆ
แต่ต้องกินเยอะหน่อย
แต่ถ้ายาวมากก็ต้องแบบเหมือนแบ่งเวลาดีๆเพราะบางทีมันต่อเป็นชั่วโมง
จริงครับ
จริงค่ะ
ก็เตรียมเงินไว้ฮะคนละ1,000 เยน 1,500 เยนเป็นอย่างน้อยครับ
1,500 1,500
<laughs> ไปละบายกินละเดี๋ยวละลาย